ถ้ารักใครชอบใครอย่าลืมโหวตนะครับเวลาน้อยลงไปเรื่อยๆ
ครับ
น้อยไปทุกทีเดี๋ยวจะโหวตไม่ทันนะครับเพราะการแข่งขันในวันนี้เหลือเพียงการประชัน Medley จากสี่หนุ่มเท้าไฟ ที่จะออกมาโชว์สเต็ปในท่อนฮุกเพลงฮิต เพื่อย้อนวัยกันสักนิดหนึ่งนะครับและจะมีการประชันกันแบบเพลงโจ๊ะโจ๊ะ
ครับ
เพลงผู้หญิงเอามาให้ผู้ชายร้อง
อือฮึ
นะครับเพลงที่มีท่าจำและเพลงของซุปเปอร์สตาร์อย่างพี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไต โชว์นี้มีใครบ้างครับ
ครับเนื่องจากโชว์นี้นะครับเป็นการประชันกันเฉพาะท่อนฮุกนะครับดังนั้นหนุ่มๆกลุ่มนี้เนี่ยจะต้องโชว์กันคนละสองเพลงนะครับโดยทีมฝากรักขอส่งสองหนุ่มตอง วี แปด นะครับกับเพลงสาวบางโพและเพลงรักแท้ยังไงนะครับส่วนหนุ่มเหินฟ้า วี สิบสี่ นะครับจะมากับเพลงตะลึงและเพลง Too Much So Much Very Much ทางฝากรักไปแล้วนะครับทางทีมฝันและใฝ่นะครับก็ขอส่งสองหนุ่มเช่นกันนะครับหนุ่มบีม วี สิบห้า กับเพลงออกมาเต้นและเพลงอย่ามองตรงนั้นนะครับ ส่วนทั้ง วี สิบสาม จะมากับเพลงเกรงใจและเพลงเรามาซิง ดังนั้นก็ขอเชิญทุกๆคนไปสนุกกับ Medley ส่งท้ายกันเลยครับ
คิ้วก็หน้ากลมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นโก้จริงก็เสียงสาวบางโพหน่อยแล้วที่มีเสน่ห์เก๋ไปคือสามมก รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบและเปรียบสาวบางโพ โอ้โหสวยอ่ะ ขวัญสะทกอกเจ้าเอ๋ย ไม่น่าเลยมันหลงรักสาวบางโพ ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้น เต้นหน่อยค่อยคิดกันนะ ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้น เต้นหน่อยค่อยคิดกันนะ ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้น เด็ดขาดลีลาไปเลย ออกมาเต้นเอ้าออกมาเต้น เต้นก่อนตอนนี้มันนะ เธอทำให้ฉัน เธอทำให้ฉันตะลึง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  สวัสดีครับ เฮ้ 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 แปลกใจจริงๆงงจังละก็ฉันไม่เคยไม่เคยจะคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาขอคืนดีแต่ต้องเกิดใจก็มันก็ไม่น่าเป็นไปได้จริงๆอะยังไงยังไงดีว่าเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีว่าเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะแต่ไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นนะถ้าอยากจะรักให้มองทำไม อย่า มองตรงนั้นนะ มองตรงนั้นนะจะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้นนะอย่ามองอย่างนั้นนะอยากจะรักให้มองสมัยมาอย่ามองตรงนั้นนะอย่ามองตรงนั้นนะจะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ อย่ามองอย่างนั้นนะอย่ามองอย่างนั้นนะอยากจะรักให้มองสมัย
รักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งที่ดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตังค์ให้จ่ายรักแท้ต้องทำอะไรต้องเดินห้างกันกุ๊กกิ๊กซึ่งกันและกันไม่สนสายตาใคร ซึ่งฉันไม่แน่ใจ ไม่ขอรักใครละกัน ดาชาดีดาดีดาดีดาดาชาชาชาดีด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 ีดา ชาชาดีชา ดาชาดาชาดีดา ชาชาดีดาดีดา ดีดาดาดาชาชาดีดาดีดา ดีดาดีดีดา ชาชาดีดา ดีดาดาดาดีดา
Loving you too much, so much, very much right now. ไม่รู้ว่าเธอเธอทำไมถึงยาว ชิลได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มายมาจนอยู่ทนถึงจะตาย ไม่เหตุที่ไล่ไม่อยากจะน้ำตาออกมา ขอมือหน่อยครับ สวยงามมาก มาเลยมาเลย พร้อมกัน ว้าวว้าว I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย มือมามือมามือสูงสูง มาสนุกกันหน่อยแล้ว ออกมามอง ซ้ายออกมามองขวาออกมาต่อยเท้าออกมาตามหาออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเจอตรงนี้ ออกมามองซ้ายออกมามองขวาออกมาต่อยเท้าออกมาตามหา ออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเจอตรงนี้ ลาที่พอเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆ แชร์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  ลาที่เลิฟเธอโชว์ออกมา ออกมาเริ่มร้องเรามาสิ กัน ขอมือหน่อยแล้วกัน เฮ้ เฮ้ เฮ้
เอามาถามกันหน่อยครับ สนุกกันหรือเปล่า อ๋อจะทำได้สนุกมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาถามความเห็นของคณะกรรมการครับ พี่ไก่เชิญครับ
ครับผมสวัสดีทั้งสี่คนนะครับ
สวัสดีครับ
ก็โชว์สนุกมากโชว์สนุกมาก เพลงสุดท้ายแทบจะไม่ได้ดูบนเวทีเลยดูดูคุณครูเต้นอยู่ข้างล่าง โดยเฉพาะเด่นที่สุดคือคุณครูเอนะครับ โอเค มาที่ สี่หนุ่มนะครับน้องตองวันนี้ถือว่าพลิก character ทีเดียวมีอะไรหลายอย่างให้น่าตื่นเต้นนะมีความสนุก ร้องได้ดีเป็นคนที่ร้องได้ดีคุมการร้องได้ดีด้วยแล้วก็เต้นได้สนุกด้วยนะครับอาจจะมีหลุดบ้างนิดหน่อยแต่ก็ถือว่าโอเคน้องเหินฟ้า วันนี้ วันนี้มีเสน่ห์มากมีเสน่ห์มาก โดยเฉพาะเพลงที่เนื้อเพลงยาวที่สุดคือเพลงตะลึง พี่พี่รู้สึกว่ามันแบบมันมันเออเราทำได้ดีแต่ว่าเมื่อถึงเพลง Loving You พี่ว่า มันอาจจะ อาจจะไม่ไม่ค่อยเอ่อเหมือนกับว่าไม่ได้เอาตัวตรงตะลึงมาใช้อะถ้าเอามาใช้มันจะดีกว่านี้คือสายตาหรือว่าความที่ขี้เล่นกว่านี้นะครับเอ่อโดยรวมๆถือว่าดีทีเดียว
ขอบคุณครับ
น้องบีม น้องบีมวันนี้มีเสียงที่พี่ชอบอย่างหนึ่งคือเสียงที่เราบีบมันอาจจะไม่เป็นเสียงที่ดีแต่มันเป็นแนวโน้มที่ดีในการที่เราจะ control เสียงได้คมชัดมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะครับ การเต้นเพลงแรกออกมาเต้นพี่ว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพลงอย่ามองตรงนั้น สองฮุกแรกพี่ว่าดีแต่ฮุกหลังๆมันเริ่มจะจืดๆเป็นนิดนึงนะครับแต่แต่วันนี้ด้วยพัฒนาการของเราเองพี่ถือว่าทำได้ดีนะ น้องถัง น้องถังเอ่อเพลงเกรงใจเอ้ยเพลงเกรงใจกับเพลงเรามาสิงนะครับ ปกติน้องน้องถังนี่เดินยังแกว่งเลยนะ ตัวนี้สามารถเต้นพร้อมกับแดนเซอร์ได้อันนี้เป็นจุดที่พัฒนานะครับถือว่าดีมาก เอ่อเรื่องของของของ movement ในเรื่องเพลงเร็วมันอาจจะยังถ้าเทียบกับเพื่อนๆคนอื่นที่มีพื้นฐานการเต้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้สำหรับตัวถังเองก็ในภาคการร้องก็ถือว่าใช้ได้อยากให้คมกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอาจจะเน้นการร้องมากกว่านี้สำหรับตัวเราที่เป็นนักร้องแล้วเพิ่มเพิ่มทักษะการเต้นกับทางคุณครูให้มากขึ้นครับโชคดีครับทั้งสี่คนครับ
เชิญคุณแม่ครับ
โอ้ครับวันนี้ถือว่าเป็นโชว์สุดท้ายที่สนุกมากๆนะครับผมถึงขั้นต้องไประงับสติอารมณ์ของพี่เป็ดกับพี่ไก่ไว้ไม่ให้ลุกขึ้นมาเต้น เพราะว่ามองเห็นเท้าเนี่ยเท้าไปแล้วมีกระทืบเท้าด้วย เอ่อ ทั้งหมดทุกๆคนทำได้ดีมากนะครับสนุกมากวันนี้ น้องตองก็ทำโชว์ได้สนุกนะครับอาจจะมีผิดพลาดเล็กน้อยแต่ว่าวันนี้เราถือว่าเราดูโชว์เป็นหลักแล้วกันนะครับแล้วโดยเฉพาะน้องบีมนี่วันนี้เกินคาดนะครับเกินคาด อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้นนี่ อันนี้พี่ชอบทีมเวิร์คของเทรนเนอร์ทั้งหลาย เพราะว่าบอกอย่ามองตรงนั้นเออ อันนี้เป็นอานิสงส์ทำให้แบบว่าโชว์ครั้งนี้สนุกมากจริงๆแล้วดีนะฮะอย่าทั้งออกมาเต้นแล้วก็อย่ามองตรงนั้นก็ทำได้ดีเพลงที่ยากที่สุดเหินฟ้าเพลงตะลึง ร้องยากมากเพลงนี้เนื้อยาวแต่ก็ถือว่าร้องได้ดีแล้วก็คุมโน้ตไม่ให้เพี้ยนได้นะครับวันนี้ทุกคนยอดเยี่ยมมากเลยแล้วก็โดยเฉพาะถังนะครับผมไม่คิดว่าคุณจะร้องเพลงเร็วเพลงมันๆอย่างนี้ได้มันจริงๆซึ่งก็ถือว่าทุกคนมีพัฒนาการที่ดีครับขอให้โชคดีทุกคนครับ
คุณเป็ดครับ
ก็ต้องบอกว่าทั้งสี่คนนี้ทำโชว์ได้สนุกนะครับ แต่ขอ เอ่อเจาะไปเป็นคนๆนะฮะเริ่มจากน้องตองก่อน จริงๆน้องตองนี่เท่าที่ดูเนี่ยคิดว่าอาจจะไม่ใช่คนที่มีจุดเด่นที่การเต้นนะครับจุดเด่นอยู่ที่ความกวนมากกว่า บุคลิกเราคือคือครูบอกได้เลยว่าจุดขายเราคือความกวนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องระวังความปลอดภัยตัวเองไว้ด้วยนะฮะ แต่ถือว่าก็พยายามทำได้ดีช่วงแรกๆมีพลาดอยู่บ้างใช่ไหมครับที่ลืมเนื้อไปก็ดูไม่ค่อยมีอาการ อะไรออกมามากนักนะครับซึ่งก็ต้องยอมยอมรับว่าเป็นการกลบเกลื่อนที่แนบเนียนพอใช้ได้นะฮะ ถัดมานะครับในทีมเดียวกันนะครับน้องเหินฟ้านะฮะน้องเหินฟ้านี่ก็ เต้นได้ค่อนข้างโอเค คราวนี้มันมีอยู่จุดหนึ่งที่ครูอยากจะแนะนำนิดหนึ่งว่าสังเกตเวลาเราเต้นแขนขาเนื้อตัวไปหมด แต่ส่วนศีรษะส่วนหัวเราไม่ค่อย move เท่าไหร่ ดูท่าทางเป็นคนหัวแข็งอยู่นะฮะเพราะว่าหัวไม่ค่อย move เท่าไหร่เพราะว่าถามว่าเปรียบเทียบไงเวลามองแล้วมองเปรียบเทียบกับแดนเซอร์ข้างหลังข้างหลังนี่เขาจะไปทั้งตัวนะครับตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่ครูอยากจะแนะนำน้องบีมนะครับน้องบีม น้องบีมนี่ครูใช้คำว่าเป็นคนที่เต้นใหญ่ เต้นใหญ่คือเต้นเห็นชัด ถึงแม้ว่าจะตาเล็กก็เถอะ นะครับสิ่งที่ครูชอบมากในตัวน้องบีมก็คือครูเห็นความซน ความซนในตัวเราซึ่งมันแสดงออกมาในการโชว์ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดขายของเราเลยนะครับขอให้ยึดแล้วก็ ใส่ปุ๋ยให้มันเยอะๆนะครับความซนของเราเนี่ยเป็นจุดขายเลยนะครับส่วนคนสุดท้ายนะครับน้องถังนะครับน้องถังสิ่งที่อยากจะชมคือเป็นคนที่ balance ดีระหว่างการร้องและการเต้นนะฮะณวันนี้ทำได้ค่อนข้างดีเลยทั้งการร้องและการเต้นนะครับจะมีนิดหนึ่งคือทั้งสองอย่างถึงแม้จะดีแต่ถ้าดีมันยังดีนะลักษณะ B บวก ยังไม่ A มันสามารถพัฒนาไปเป็น A ได้นะครับขอให้โชคดีทั้งสี่คนครับ
ขอบคุณครับ ในช่วงหน้าเวลาแห่งการโหวตกำลังจะสิ้นสุดลงนะครับ อย่าลืมโหวตให้พวกเขานะครับ เพื่อให้เขาได้ร่ำเรียนอยู่ในบ้าน เอ เอฟ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะมาพบกันในช่วงสำคัญ ช่วงของการตัดสินว่าใครจะอยู่ใครจะไปกับ True Academy Fantasia Season สิบ ครับ